คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านแม่หอมหวนนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ค่ะท่านผู้ชม มาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่างวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ ปู่ชีปะขาวเพิ่นมาให้ตัวเลขแนวทางต่องวดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะเอาหวัดดีทั้งช่องแล้วก็หวัดดี เอฟ ซี เด้อผู้กำลังติดตามอยู่นำช่องก็ได้ค่ะ อ่าเป็นจังไดน้อมีผู้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานบ่เนาะ เอฟ ซี ก็ได้
เอฟ ซี เพิ่นก็สิผู้มีผู้บ่มีคือกันแหละแต่ว่าแอดมินบ่มีค่ะ
เออ ค่ะค่ะ เออแอดมินแอดมินบ่ทันได้
แอดมินบ่ได้ค่ะปู่
แอดมินบ่ได้
เดี๋ยวงวดหน้าจั่งเอางวดหน้าจั่งเอา
เดี๋ยวมา เอาน้ำปูนี่ล่ะ
เออเอานำปู่เอาปัญหาเพิ่นนั่นล่ะ ฟังปัญหาผู้ลางคนโทรมาอยู่ว่า
ค่ะ
เอาแม่ครูว่าซั่นเอาตัวใดเน้นๆว่าซั่นเอาเสียงโกนไผว่าซั่น
<laughs> โกนหกแปดอ่ะนะครับ
อัน เออ บัดที่แรกอั่นบัดที่แรกพวกเพิ่นเอื้อนอั่นผัวแม่สมพรเอิ้นเฒ่าขุนทึงเนาะ
ครับ
โกนโกนบัดที่แรกโกนหกแปด
ครับ
โกนนั่นน่ะบัดนี้เสี่ยเอกโกนตัวใดโกนโกนแปดสี่ว่าซั่นว่า
ครับ
บัดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นเลยมาโกนใหม่
โอ้เสียดายเนาะ
เออเพิ่นเลยมาเปลี่ยนใหม่ปู่เลยว่าฟังเสียงโกนเด้อบักขุนทึงมันเฒ่าแล้วมันละโกนโกนเปลี่ยนเสียงว่าซั่น
ค่ะ
โกนหกเก้าอะนะ
โอ้ตรง
โกนสุดท้ายนะโกนหกเก้าอะ
อืม
เขาเจ้าผู้เบิ่งคลิปสุดท้ายเพิ่นเลยได้
ๆค่ะ
ครับ
ก็เมื่อเมื่อสิเลขออกนั่นล่ะพอดีก็มาเฮ็ดพิธีปู่เลยสอนเสียงโกนอีกบักขุนทึงเฒ่าหลายซั่นโกน
อืม
โกนฟังเด้อพ่อสิโกนให้ฟังแล้วโกนเสียงดังหกเก้า <laughs> เออแล้วบัดนี้พอดีเขาสิเอาน้ำบักพร้าวกินระวังหกว่าซั่น
ครับ
อืม
ระวังหกบ่เซาจักเที่ย
เออย่านน้ำบักพร้าวเฮียเลยบอกระวังหก
เออระวังหกระวัง
อืมอ่ะ
มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ
หก ค่ะระวังหกเวลาไปเช็ดรถพ่อเอาน้ำไปน่ะระวังอย่าเฮ็ดน้ำหกใส่รถพ่อเด้อระวังหกเราว่า
ค่ะ
แล้วก็ว่าแต่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ยคือขาด
ค่ะ
อืมอืมบัดสุดท้ายเขาเจ้าได้ตอนอันคลิปสุดท้ายค่ะ
ผลเนาะ
ค่ะเขาเจ้าจับจุดเอา
ครับ
ค่ะถึงแม่สมพรโทรมาพ่อไปจัดมาแล้วเด้พ่อแปดสี่นั่นน่ะอันเสียงโกนเสียเอกคือกว่าบักขุนทึงว่าซั่น
สุดท้าย
อืม
ไปจัดก็ไว้ถ้ายัดสาดยัดหมอนลง <laughs> ละว่าแม่สมพรนะว่าคือว่าจั่งซั้นพ่อว่าซั่นอย่านอนหลับทับสิทธิ์ ฟังบักขุนทึงมันโกนใหม่แล้วมันเฒ่าหลายแล้ว <laughs> เสียงโกนเปลี่ยนไปแล้วว่าเฒ่าแล้วล่ะโกนเปลี่ยนว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
โกนมันก็ออกหกเก้าหกเก้าอยู่หั่นล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าผู้ลางคนบ่ได้ยินชัดเนาะมันเสียงฟ้าวก็มีหกเก้ากับหกสามเขาเจ้าลงคลิปให้ <laughs> มาแฮงลงคลิปให้หกเก้าหกสามนั่นล่ะ
ค่ะ
พอสวัยได้ยินนำหมู่บ่บุ
บ่ บ่ได้มา
พอสวัยก็บ่ได้มา <laughs> อันมื้อสุดท้ายล่ะ
เหตุจำเป็น
อันแม่สม เออแม่สมพรโทรมาพอดี
ค่ะ
โทรมาปู่อันลูกไปจัดแล้วเด้อเอออย่านอนหลับทับสิทธิ์เด้ออีนางสมพรอย่านอนหลับทับโกนเด้อละ
อืม
<laughs> เสียงโกนบอกคุณถึงเปลี่ยนไป
ค่ะ
มื้อสุดท้ายแล้วก็เลยย้ำให้เอ้าผู้ลางคนถามพ่อว่าอันเอาอันใดพ่อเอาเสียงโกนหรือหม้องจอดรถจังซี้เอาเอาหมองโกนนี่ล่ะไปเอาโกนบอกคุณถึงนั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วก็โกนให้ฟังอีกโกนเรียบร้อยแล้วก็ระวังหกว่าซั่นเอาน้ำออกมาไว้
ค่ะ
เลยมามาหกทั้งบนทั้งล่างบัดนี้
เออเลขหกหนึ่งหกเก้า
ครับ
เลขรถคันเก่านั่นล่ะคันนั้นเก้าหกหนึ่งหกแต่ว่าพ่อใหญ่หงวนฝันอยู่แล้วก็มาเว้าให้ฟังอยู่ว่าหัวซ่าอันเรียกอันรถน่ะฝันว่าขี่น่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เปลี่ยนไปเด้บัดนี้ปู่เว้าใหม่เด้บัด
งวดนี้บ่มีผู้โกนบ่เจ้า
บ่แล้วว่าค้านโกนแล้วแล้วว่าเอาเสียง
โอ้
บัดนี้พ่อค้านโกนแล้วบัดนี้เอาเสียงแคนเด้อบัดนี้ว่าซั่น
อืม
เอาฟังดีๆเสียงแค้นได้อพี่น้องครับตั้งใจฟัง
เออไปฟัง ไปฟังอีนางลาลำว่าซั่นเขาโลดว่าแคนบ่คือกันแคนผู้ชายกับแคนผู้หญิงแล้วว่าแคนผู้ชายนี่มันต้องเป็นแคนเก้าแล้วว่า
แค้นเก่า
อ่าแคนผู้ชายนี่เป็นแคนเก้าแล้วว่าแคนผู้หญิงนี่รู้จักบ่สิเป็นแคนหยังเป็นแคนสิบแปดเราเลยว่า
โอ้ เอา
อืม
เก้าหนึ่ง
แคนผู้หญิงเป็นแคนสิบแปดแคนผู้หญิงนี่สิยาวสิสูงเราว่า
แค้นผู้หญิงสิบแปด แค้นผู้ชายแค้นเก้า
อืมแคนผู้ชายแคนเก้าก็ลำใส่กันบ่ล่ะพ่อว่าซั่นเขาเจ้าถามก็ใส่กันซะตัวตักหน้าตักหลังสวนหน้าสวนหลังกันเราเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับครับ
แค้นผู้หญิงสิบแปดบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแคนผู้หญิงแคนสิบแปดแคนผู้ชายแคนเก้าว่าซั่นเราว่า
แปด
แคนสิบแปด
อันลำใส่กันซั่นตัวลำบ่ใส่กันมันสิม่วนติตักหน้าตักหลังกันอยู่หั้นเราว่า
โอ้ แต่ว่าให้ล่ำใส่กัน
เออเราก็เลยว่า
แคน
ล่ำใส่
ลำใส่แคน
ผู้ชาย
กัน
เด้อให้ลำใส่กันเราว่า
ล่ำใส่กัน
<laughs> แคนสิบแปดมันแคนสิบเจ็ด
ตักหน้าแล้วก็ตักหลังน้ำอืม
<laughs> นั่นล่ะพิจารณาเบิ่ง <laughs>
แคนสิบ แคนผู้ชายเก้าคันมาร่วมใส่กันกันหนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งแปดบ่ค่ะ
แต่ว่า เราก็ว่าเดะแต่ว่าหมอลำเฒ่าเฒ่าว่าซั่น
แค้นผู้หญิง
อืมหมอลำก็เฒ่า
หมอลำก็มีแต่ผู้เฒ่าเฒ่าหมอแคนก็เฒ่าว่าซั่น
อืม
เฒ่าหลายว่าซั่นเอาเอารุ่นพอสวัยได้บ่ <laughs> ปู่ว่ารุ่นสวัยน้อยลอยลมได้อยู่ว่าซั่น
แค้นผู้
โอ
แต่ว่ารุ่นม้หาเฮงบ่ได้มันบ่ทันเฒ่าว่าซั่น
หญิง
ค่ะ
รุ่นนี้เฒ่าแล้วว่าซั่นรุ่นพอสวัยแล้วว่า
สิบแปด
นั่นล่ะรุ่นนี้เป่าได้เราว่าเป่าใส่ได้
แค้นผู้ชายแค้นเก้า
แคนผู้ชายแคนเก้าแคนผู้หญิงแคนสิบแปดแล้วว่า
จับร่วมกันติค่ะ
เออแล้วก็ว่าฟ้อนใส่กันรำใส่กันผู้ชายกับผู้หญิงต้องรำใส่กันแต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่า
ผมก็มานึกขึ้นได้ตั้งแต่อันอันสิให้จอดรถคันละสิบห้าบาทนี่
เออ
ผู้ก็น่าจะว่าคันละสิบหกบาท
เนาะหันว่ามันได้เต็มๆเลยเนาะ
ครับ
โอ้คันว่าสิบหกนี่จะมันสิ
ครับอืม
เออ
คัก
เอาใส่กันเก้าหนึ่งแปดรถเป็นหยังเนาะ
ผิดแต้มเดียวเนาะ
ร่วมกัน
ครับ
อัน
หนึ่ง
ผิดแต้ม
สิบ
แปด
เดียวเท่านั้น
หกโอ๊ยสิว่าสิบหกบาท
เก้า
ครับเลขออกปุ๊บผมคิดพ่อเลยเอ้ารถ
ก็บ่ว่าปู่ยังว่าสิ <laughs>
สิเอาค่าจอดคันละสิบห้าบาท
เออรถสิบล้อเราว่าสิบล้อก็นั่นสิบล้อก็เอาสิบห้าสิบหกล้อก็เอาสิบห้า
มีแต่ผู้เฒ่า
ครับ
อยู่จั่งซี้ เลาเว้าอยู่จั่งซั้นล่ะบัดนี้สาวสุดท้ายเขาเจ้าถามแล้วรถพ่อล่ะว่าซั่นยายสมพรสิเอาไปไสเซาเว้าแล้วคร้านเว้าว่าซั่น <laughs> เอาโกนดีกว่าเลาเลยว่าโกนสุดท้ายเด้อเอาโกนสนั่นเมืองเลยบักเสี่ยเอกคนก็เอาหลายแล้ว
เก้าหนึ่งแปดโอ้
แต่ว่าอั่นโกนบักขุนทึงนี่บ่ทันเอาเลาว่า
ครับ
โกนโกนสุดท้ายเลาว่าเฒ่าแล้วเสียงมันเลยลากเลาว่าโกนเลาสอนเสียงโกนเกลือคือหยัง <laughs> คนฟังผู้ลางคนออกหกเก้าผู้ลางคนออกหกสามนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าร่วมใส่กันหรือว่าให้บวกกัน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าฟ้อนใส่กัน
ตักหน้าตักหลัง
ฟ้อนใส่
ตักหน้าตักหลังมันก็เกี่ยวกันล่ะ
หมอลำหมอแคน
เกี่ยวกันค่ะ
หมอลำผู้ชายผู้หญิงเกี่ยวกัน
โอ้ใส่กันรถแนวสั่น
เว้าง่ายง่ายคือเราสลับกันโลด <laughs>
ค่ะเนาะ
ตักหน้า
ค่ะ
หมอลำหมอแคนมีแต่ผู้
ตักหลัง
ตัก
เออ
เฒ่าๆ
หน้าตักหลังกะ
มีแต่ผู้เฒ่าๆ
ตัดเด่นอยู่นี่ล่ะหก
ก็นั่นล่ะค่ะ
อืมนั่นล่ะเพิ่นว่ามีแต่ผู้เฒ่าๆหมอลำก็เฒ่าคันบ่เฒ่าก็ลำใส่แคนบ่ได้เลาว่า
ประตูนี่ล่ะ
ค่ะ
เฒ่าหมดหมอแคนก็แฮ่งเฒ่าเลาว่า
หมอลำกะเฒ่า หมอแคนกะเฒ่าว่าซั่น
อืม
มีแต่แค้นบ่ค่ะที่ปู่เพิ่นเว้าถึงงวดนี้
ค่ะ จ้า เลาเว้าว่าแคนเลาเว้าเรื่องแคนซะก่อนเด้อ
ผู้หญิงเป่าแคน
ผู้หญิงอั่นอั่นแคนสิบแปด
ผู้ผู้หญิงแคนสิบแปด
ผู้ชายแคนเก้า
ผู้ชายแคนเก้า
อืม
ตักใส่กัน
เออฟ้อนใส่กันรำใส่กัน
ฟ้อนใส่กันเกี่ยวกันเนาะค่ะ
รำเกี่ยวกันมันจั่งสิม่วนเลาว่าคันรำผู้เดียวคนละหม้องมันสิเป็นตาเบิ่งติเลาว่า
ก็เขียน
มันก็บ่ได้อีก
ตัดใส่กัน
เขียนเก้าเก้าลงน้ำ
อืม
เพราะว่าหมอแคนกะเฒ่า
เก้าเก้าเฒ่าแม่นแต่ว่าเลาโลลำลงเลารู้จัก
หมอลำกะเฒ่า
เก้าหนึ่งแปด
บ่โอละนอเก้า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 ว่าซั้นเลาว่า <laughs>
อืมนั่น
นั่น
อ๋อ
โอ้แล้วเนาะเก้า
โอ้ละเนาะเก้า
ลืมบาทโอ
เก้า
เก้า
ละนอเก้าเก้า
เออเลาว่าหมอลำต้องลูกคอเก้าชั้น
เง
อืม
เออผู้เฒ่าอะน่ะลืมเว้าตัวอัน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 ตอนเลาโอโอละนอเก้าเก้าอะ
า ครับ
โอละนอเก้าเก้า
โอ
โอ้ละเนาะเก้า
้
เอาโอละ
เก้า
เออ
นอเก้าเก้า
บัดนี้บ่เว้าเรื่องแคนเดะบัดนี้เว้าเรื่องโอ้เว้าเรื่องแคนบัดนี้บ่เว้าเรื่องโกน
ครับ
เลาว่าพ่อคร้านโกนแล้ว
โอ้ครับ
อื
<laughs> บัดนี้เปลี่ยนใหม่มันจั่งม่วนเสียงโกนอยากไล่เลาว่าโกนสนั่นเมืองบัดนี้เอาแคนจั่งสิม่วน
มค่ะ
อืม
มันจั่งสิได้ฟ้อนว่าซั้นเลาว่า
แสดงว่าปูสิมาเว้าเรียงแค้นแล้วเรื่องวันนี้พี่น้องครับ
อืมบัดนี้เว้าเรื่องแคน
เอาบาทที่นี่ก็คุณแม่แล้วก็เว้าเรื่องปูเว้าสู่ฟังแล้วบาดนี้
นี่ ค่ะ นี่ล่ะ
จะมอบเงินจำนวน ที่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากมารายชื่อก็อ่านเรียบร้อยแล้วครับ
เด่น
เป็นเงินจำนวน สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับกับผูกแขนนางน้อย สามร้อย บาทอยู่ในนี่นะครับเนาะอาจจะมอบให้แม่หอมหวนแล้วก็
ค่ะ จ้า
อ่าอยากให้เชิญแม่หอมหวนนี่โชว์ตัวเลขนี่ให้น้ำนะครับแค้นเก่าของปูนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ล่ะเอา
ครับ
เอาอวยพรให้เพิ่นก่อนเนาะ
ค่
ครับ
อันนี้ของอั่น
ะ
เอฟ ซี ของรัฐมณีกับเฮฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่น
ครับ
ได้เอามาส่งแม่ครูแล้วเด้อค่ะถึงมือแล้วค่ะแล้วก็นี่ล่ะเลขของปู่คือเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเรื่องแคนน่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นเว้าเรื่องแคนนี่ล่ะแคนผู้ชายแคนผู้ชายแคนเก้าเลาว่าแคนผู้หญิงแคนสิบแปดนี่ล่ะค่ะเบิ่งเอาแล้วก็พิจารณาเบิ่งมีแต่ผู้เฒ่าๆเลาว่า คันบ่เฒ่าก็ลำบ่ได้
ครับ
<laughs> หมอลำผู้ชายก็เฒ่าหมอลำผู้หญิงก็เฒ่าแล้วว่า
คุณแม่
หมอแคนก็ยังเฒ่าอีกว่าซั่น
ขออนุญาตหมุนมาทางนี้นะครับแม่ครับ
ค่ะตอนโอ อ่าค่ะ ตอนโอละนอก็โอละนอเก้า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 ว่าซั่นแล้วว่า <laughs>
เอาฟังเอาพี่น้องบ้านนี้
โอละนอ
ลูกคอหลายหลายลูกคอเก้าสั้นแล้วว่า
โอ้แล้วเนาะเก้าเก้า
ข้อเก้า
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ค่ะ
ลูกข้อเก้า
ครับ
นี่ล่ะค่ะ
สั้น
ครับได้ได้ครับได้
ค่ะ ได้แล้วเนาะอันนี้
เอาขอบารมีปูโชว์อีกนะครับ
เออ <laughs> ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ
เอาปูจงบดลบันดาลเด้อให้พี่น้องเอฟ
นี่ล่ะ
ซี หรืออ่าหลายๆคนหลายๆท่านทุกท่านนะครับให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ
อ่ะ อ่า
เอาโอ้แล้วนอกแค้นเก่าๆของปูนี่แหละครับ
นี่ล่ะเอาเด้อค่ะเด
ตา
ครับ
้อแม่ครูก็ได้รับแล้วค่ะสาธุ
คุณแม่เพิ่น ค่ะ
ป
สาธุ
เอาปู
า
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานี่แหละซอยลูกซอยหลาน
จะมาแล้วครับ
ให้มีกินมีใช้ให้ได้ทำบุญ ได้สร้างไปนำกัน
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ปู่ชีปะขาวมาประทับร่างของคุณแม่หอมหวนนะคะ ปู่เพิ่นก็ว่าแค้นนะคะ วันนี้ปู่จะให้แค้นนะคะ เป็นปริศนาเนาะค่ะ ปู่บอกว่าอยากไล่เสียงโกนแล้วเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ ท่านผู้ชมกับใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจับฟังดีๆนะคะ ฟังตอนปู่เว้าดีๆแล้วจะจับได้นะคะ จับคำเว้าของปู่ได้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า นะคะ และแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ